หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันนะครับระหว่างรองผู้อำนวยการซึ่งดูแล การบริหารของโรงพยาบาลด้านนี้อยู่นะครับจนถึงเมื่อวานเนี่ย เราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ คุณณวัฒน์ก็ได้พักรักษาในโรงพยาบาลเหมือนปกตินะครับ คณะแพทย์ก็ชุดเดิมนะครับ การรักษาเหมือนเดิมทุกประการแต่เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับผมก็ได้รับ โทรศัพท์จากคุณณวัฒน์นะครับ ได้โทรเข้ามา พูดคุยกับผมนะครับในลักษณะที่ ท่านอยากจะขออนุญาต กลับไปพักที่บ้าน นะครับนี่เป็น ความสมัครใจที่ขอขออนุญาต ที่จะขอกลับบ้านนะครับเราก็ได้ดู ประวัติการรักษาอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคิดว่า พอจะดูพักฟื้นที่บ้านได้ โดยเราได้มอบหมายให้แพทย์ที่ดูแลอยู่ประจำได้ใช้ telemedicine หรือโทรเข้าไป นะครับติดตามสุขภาพต่างๆนะติดตามสรุปว่าคุณณวัฒน์ได้ ขออนุญาตกลับบ้าน ไปพักผ่อนที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้เดินทางออกจากโรงพยาบาลใน ในเมื่อเช้าตรู่วันนี้ครับทั้งสองฝ่ายก็ได้ ปรึกษาพูดคุยแล้วก็ เราจะดูแลต่อเนื่องต่อไปนะครับก็เป็นการจบที่เข้าใจกันดีขึ้น นะครับส่วนด้านผู้บริหารรองผู้อำนวยการนายแพทย์วิชัยนะครับ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ความจริงก็ทุกคนนะแพทย์พยาบาลทุกที่นะครับ เราเหนื่อยกับโควิดนี่มาเป็นปีแล้วนะ ก็พอมาเจอเหตุการณ์ที่ไม่สบายใจก็ ขอพักพักร้อนนะครับพักร้อนไประยะหนึ่งนะครับแล้วก็คงจะหลังจากที่ ครบเวลาแล้วก็คงจะกลับมา ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ ได้ขออนุญาตชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ได้ได้เข้าใจนะครับว่า เราเรายังมีภารกิจที่ต้องต่อสู้โควิดนี้ไปข้างหน้าอีก อีกนานพอสมควรนะครับแล้วก็มีอีกหลากเรื่องที่เราต้องช่วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องของคุณณวัฒน์เนี่ยก็ ก็ถือว่าได้รักษา เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับแล้วก็ได้กลับบ้าน กลับที่พักตาม คำ ร้องขอเป็นที่เรียบร้อยครับผมต้องเรียนตามตรงเลยว่าผมผมไม่ทราบว่าใครใครปล่อยคลิปข่าวคลิปเสียงเนี่ยนะครับอันนี้อันนี้ผม ทางโรงพยาบาลไม่ไม่ไม่ได้ทำเรื่องเหล่านี้ครับ ทางโรงพยาบาลเราเราจะเพราะคลิปเสียงก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะนะฮะเป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วก็ คลิปเสียงนี้ ผมผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนปล่อยยังไงคือโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลไม่ว่ารัฐหรือเอกชนเนี่ย เมื่อคนไข้ดีขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็จำนวนเตียงผู้ป่วยที่ล้นแบบนี้นะครับทุกคนก็จะขอความร่วมมือ ทุกที่ครับนี่เป็นปกติครับ
ไอ้คนไข้ที่ตกค้างที่ยังไม่ได้เตียงในช่วงเวลาที่คุณณวัฒน์ยังอยู่อะคะเหลือประมาณสักกี่เตียงคะที่ยังยังรอเข้ามาคิวมา
คือคือเราเรียนอย่างนี้เนาะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ขณะนี้เนี่ย คนไข้โควิดที่ติดเชื้อนะครับมีสามระดับ นะเขียว เขียวหรืออาการน้อยเหลืองก็ปานกลางแดงก็อาการมากแดงนี่คือต้องเข้าถึงขั้น ไอ ซี ยู แหละนะ ขณะนี้สีเขียวเนี่ยที่ปิยเวชเราดูแลอยู่เนี่ย ประมาณวันละ สองพัน กว่าคนนะฮะ ที่ที่นอนอยู่ตาม hospital เนี่ย วันละอย่างเมื่อวานนี้ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนนะฮะ นะครับคนเหล่านี้เนี่ยบางคนก็อายุเยอะนะครับก็ อาการแย่ลงกลายเป็นสีเหลืองมีคนจะเข้ามารักษาในโรงพยาบาลเนี่ย ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยวันหนึ่ง มากกว่า ยี่สิบ คนนะครับด้วยโรคโควิดที่มันมี มีความรุนแรงในการระบาดเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะอาศัยกล้องวงจรปิด ในบางกรในบางช่วงนะครับที่เราอยากจะร้องขอให้คนไข้ให้ความร่วมมือ เพื่อเราจะได้ไม่ต้อง ใส่ชุด พี พี อี เข้าเข้าออกออกตลอดเวลานะครับตั้งแต่รักษามาเนี่ยนะครับก็ก็เปิดเปิดปิดปิดแล้วแต่ที่ แพทย์กับคนไข้ร้องขอกัน
มี
นะครับ
มีคนตั้งข้อสังเกตในโซเชียลเยอะครับว่าตัวของคุณณวัฒน์เนี่ยมีการใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาตั้งแต่วันแรกที่เข้าการรับการรักษาจนถึงวันสุดท้ายคือเมื่อวานเลยหรือเปล่าครับหรือว่า หรือว่ายกเลิกใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คำว่าเครื่องช่วยหายใจเนี่ยนะครับหมายถึงว่าถ้าถึงขั้นใส่ท่อท่อช่วยหายใจแล้วก็มี เครื่องที่เรียกว่า ventilator นั้นนะครับ ก็ก็ไม่ถึง ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าเมื่ออาการที่ แย่ลงนั้นนะครับก็ใช้เครื่องที่ช่วยช่วยให้หายใจได้ออกซิเจนมากขึ้นเนี่ยเราได้ใส่จริง นะครับแล้วก็เมื่ออาการดีขึ้นนะครับที่เหลือเนี่ย คุณณวัฒน์เองก็จะจะบางครั้งก็ใส่บางครั้งก็ไม่ได้ใส่แล้วแต่แล้วแต่ เหนื่อยหรือมีการออกกำลังกายหรือมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าในห้องนะครับ
อย่างอย่างตัวของคุณณวัฒน์เองเนี่ยเขาตัวของเขาอ้างว่าเขาเนี่ยยังอาการของเขายังไม่ดีขึ้น ยังไม่สามารถกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านได้อย่างเงี้ยหมอใช้วิธีในการประเมินยังไงที่บอกว่าคนไข้คนเนี้ยสามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเราก็มีการวัด วัดออกซิเจนนะครับ ความเข้มข้นออกซิเจนที่ปลายนิ้วเนี่ยนะครับเรียกว่าออกซิเจน saturation เนี่ย เราวัดตรงนั้นอยู่นะครับ แล้วก็เราเห็นว่าค่า ไอ้ออกซิเจน sat เนี่ยนะครับ สูงพอที่จะ สามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อหรือ hospital ได้ ด้วยด้วยค่าที่มัน สูงขึ้นมากว่าเดิมเยอะนะครับ เดิมก็เยอะ แต่ก็ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเรียนก่อนนะครับ อันนี้เราเราก็ แจ้งให้ทราบว่าก็ปลอดภัย แต่ว่าไม่ถึงกับเหมือนคนทั่วไป ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาเครื่องช่วยเนี่ยนะครับ อันนี้คือคือเป็นออกซิเจน มาสธรรมดาครับหมายถึงครอบแล้วมีออกซิเจนเข้าไป จะไม่ใช่เครื่องช่วยแบบแบบที่ใส่ท่อเข้าไป เหมือนคนไข้ใน ไอ ซี ยู นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ เขาสามารถที่จะบางครั้งใส่บางครั้งถอด สุดแล้วแต่นะครับ ถ้ามีกิจกรรมอะไรต่างๆ ไม่ว่าพูดนานๆหรือว่าออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วงพักฟื้นก็มีโอกาสที่จะมีอาการแสดงเหมือนเหนื่อยออกมาครับ คุณณวัฒน์ก็มีหลักประกันอยู่หลายอย่างนะครับ มีทั้งประกันเอกชน มีทั้งสปสช อันนี้โดยกฎหมายแล้วเนี่ยของคนไทยที่ ติดเชื้อโควิดในขณะนี้นะครับ สิทธิพื้นฐานเนี่ยสปสชก็ดูแลให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีหลักประกันเอกชนนะครับที่มีประกันสุขภาพ เขาก็สามารถเบิกได้ก่อนครับ นโยบายของโรงพยาบาลเนาะ เราดูแล ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ ผมคิดว่าทุกคนที่ไม่สบายเนี่ยจิตใจอาจจะ หงุดหงิดอาจจะ ไม่ไม่พร้อมที่จะ สื่อสารอะไรเต็มร้อย หมายความว่า อาจจะมีจิตใจที่ยัง ยังไม่สบายใจนะเวลาไม่สบายตัวก็จะไม่สบายใจไปด้วยนะครับ อันนี้ทางโรงพยาบาลคงไม่ได้คิดจะจะดำเนินคดีหรือเรียกร้องใดๆครับ เราไม่อนุญาตให้ ถ่ายรูปโดยทั่วไปเนาะถ่ายรูป ในโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นกฎทั่วไป แต่ในห้องส่วนตัวและคนไข้จะ Facebook Live หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ก็เรียนตรงๆว่าโรงพยาบาลไม่เคยออกกฎ ห้ามอย่างนั้นโดยตรง นะครับ แต่จริงๆแล้วการ พาดพิงองค์กรหรือพาดพิงบุคคลที่สามเนี่ย ยังไงแต่เจ้าตัวต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นครับ ทางโรงพยาบาลก็พยายามที่จะ หาทางเนาะหาทางให้เรื่องราวเนี้ย จบลงด้วยดี แต่เรื่องเรื่องของกรณีความ ขัดแย้งเหล่านี้นะครับ ซึ่ง คุณหมอวิชัยอาจจะถูกพาดพิงอย่างที่พวกเราทราบนะครับในสื่อ นะครับอันนั้นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณหมอวิชัยที่จะตัดสินใจเองนะครับว่า จะ จะจะดำเนินการอะไรหรือไม่ครับผมก็ได้ฟังเหมือนกันนะครับผมก็ว่าคุณหมอก็ได้พูดด้วย น้ำเสียงนะน้ำเสียงที่ร้องขอความร่วมมือ นะไม่ไม่ไม่ได้ใช้น้ำเสียงที่เป็นความข่มขู่หรืออะไรนะครับหรือใช้อำนาจหรืออะไร นะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าก็ก็ได้ทำหน้าที่ของแพทย์ ที่ ที่ที่สมบูรณ์ทั่วๆไปครับก็เป็น บทเรียนอุทาหรณ์ให้กับพวกพวกผมเองนะครับว่าเรื่องการสื่อสาร ในประเด็นนี้นะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่อาจจะต้อง ใช้เวลาใช้เวลากับคนไข้ให้เวลากับคนไข้แล้วก็ เป็นการขอความร่วมมือจริงๆนะครับทั้งสองฝ่าย ผมคิดว่าถ้าเหตุการณ์จบลงด้วยดีนะครับเจ้าที่ก็มีกำลังใจ นะครับมีกำลังใจที่จะทำงาน ดูแลคนไข้เยอะเลยนะครับต่อไปก็ขอขอบคุณนะพี่น้องสื่อทุกคนนะครับ ที่ที่ได้ติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็ หวังว่าการชี้แจงวันนี้นะครับเราจะทำให้ สังคมมีความเข้าใจในเหตุการณ์นี้มากขึ้นนะครับแล้วก็ มีความเข้าใจใน นโยบายและเจตนารมณ์ของโรงพยาบาลด้วยนะครับ ก็เรายังมีภารกิจที่จะต้องไปช่วยกัน เรื่องโควิดต่อไปอีกเยอะนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ